แต่ละคนต้องเปลี่ยนคิวกันนอน
วันนี้ สินอน ช่วงบ่ายเด้คนนอนช่วงเช้า
หมดเดือน
แน่
ตัวเฮ็ด จูเอิงแท้เนาะเฮ็ดตูอยู่ โอ้ลูกสาวต้าได้แล้ว ลูกเขยเจ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตา channel พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านพี่หรือว่าเพื่อนสามีเพิ่นตั้งแต่สามีคลอดลูกเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้มาเยี่ยมหลานน้อยเพิ่นอยู่เฮือนจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมหลานเพิ่นหลานน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดแม่ใหม่พ่อใหม่เฮา <laughs> ได้ลูกใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จะไปถามความรู้สึกของพ่อเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก่อนเนาะ มามื้อนี้ก็ถือว่าหลายคู่หลายคนก็คือมีบ่าวเวียนสาววัน <laughs> หลายคนอยู่พี่น้อง ลุงแซมไม่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วก็เลยอยากลงๆลืมๆอยู่เฮือนเรื่อยโพด
แน่ แน่ ลูกเขยเขาได้นี่ เอ้ย FC เพิ่นจะถามว่าน้องแววตาไปไสเนาะ
ซื้อแอบเจ้าของผ้าอ้อมเรามา ฝาก พี่น้องเอ้ย
มาหลายผู้หลายคนมาเวียน ตะวัน
อ๋อ
มาฝาก บอต้าเนาะ
เนาะ
เพิ่มงานให้แวว ตาอีกแล้ว บาด
เอางานมาให้บอต้าอีก
นี่นวดแล้วบ่งูน่ะ
นวดอยู่ แล้ว
โอ้เนาะพี่น้องยินดีกับจิขอ อนุญาตเป็นกล้องหลังให้เพื่อนพี่น้องได้รับ ชมนำกัน เด้อเนาะ เนาะพี่น้องกับสบายดีว่าสุขุสุขคนเด้อเนาะ
เสื้อ คือบ่ติดเล็บอยู่บ่
โดย สบาย
สบายดี
เอา
ดี
โอ
สบายดี เด้
เนาะ
้ยสบายดี
อเนาะ
มาพบมา พ่อกับสาวบ้านมาเวียดบอต้าพ่อมมื้อนี้
สบายดี
บ่ เตียงทองพร้อมเด้
เนาะ ใช่โอ้บ่เตียงทองก็มี เสียง ว่าอยู่ในหัวใจอยู่เนาะ โอ้ หลายคน พี่น้อง
เสื้อเพิ่นก็ บ่าวเตียงทอง มานะ มักนุ่งคือหยังนี่เสียบ่เตียงเอ้ยนุ่งแล้ว วิวขึ้น นุ่งแล้ววิวขึ้นรถ
นุ่งแล้วสีจับเลยบ่ ว้า เด้อ
เพิ่นบ่ห่อให้ห่อคักห่อแน่ดีเนาะ เด้ มาเบิ่งก่อน้เอา ลอมเยอะ ลูกสาว ต้าได้ออกเลยได้ น่ะ ลูกเขยเขาได้นี่ เอ้ย นี่นะ ห่อนั่นนี่นะ
ห่อยัง โอ ยังนะ ห่อยังบอต้า โอ้ลูกสาวต้าได้แล้ว ลูกเขยเจ้า พี่น้องเอ้ยเนาะสาวต้าเพิ่นก็ได้ลูกเป็นที่เรียบ ใช่
คือได้ยินเสียงคือ
จำห่อนั่นนี่นะบ่ตื่นเลยน่านตื่นอยู่ละ
เพื่อผ่าพกนานะ แล้วก็ ตกใจเลยเด็กน้อย
ใช่ ผู้ช่องไผเนี่ย บ่าว บุญบ่บ่าวลี่
สมบรี สมบรี
จะได้ว่าตาคือจำบ่ได้จักเทื่อ
อ้าวมันเออเลอร์นี่นะ
เห็นอยู่ในคลิป สาวโมเพิ่นไปคือนี่หาคิดว่าท่านได้คลอดซิดอก โอ ตัว
ขอแล้ว กอดแล้วพี่น้องเนาะผู้ชาย้ เวลา 11 โมงกลางคืน50 นาที ไม่นี่แหละเด็กลาวเลย มัน เด็กเพิ่ง
เลขลายต่อไปชื่อเลย เมื่อวานนี่ออกเลข นาทีของงาน ลูกบอต้าเพิ่นเนาะเมื่อวาน นี้
แมนแมนได้ ป่ะ
น้องหยังเอาจะจักชื่อแล้วบ่
น้องอันมินนี่เห็น แม่เพิ่นเขียน
เออ
แม่นบ่มิ นนี่
ลงเนาะแต่ว่าพอเพิ่นเขียนในใบนั้นมินตาเนาะ ข่อยซื้อให้พร้อมลิซ่าแบล็คพิงค์
มินตาแม่นแล้ว จัก เวลา ชื่อเลย FC หลายเลย ฮะ
มีตั้งจัก พ่อคือรถเนาะ พ่อคือ รถได้ชื่อ เพิ่นตั้ง นั่นแหละ
รถวิซังคนดังได้ลิซ่าแบล็ค พิงค์ฮะ
แม่ตั้งสิริเมษาเพิ่นว่าเนาะบ่ท้ายเดือนเมษาเด้เพิ่นว่า งาม
แม่น เนาะ
ลายเลย FC เพิ่นตั้งให้ก็จักสิเอิ้นให้มีแต่ว่าไผจะเอิ้นได้ก็เอิ้นเด้
เพิ่นว่า
แล้วแต่ สะดวกเอื้อนบ่เนาะ อ้าวอันนี้น่ะข่อยอันมอบ หมายหน้าที่ งานให้เจ้าเพิ่ม
อว่ะ แม่น โดย ข่อยว่าแล้วข่อยแนมเห็นก็ เอามาให้ข่อยนวดอีกแล้ว หัก นวดเรื่อยอยู่ ส่วนหลายก็ยังมันยังบ่ดุส่ำช่วงกินข้าว ถามไปหลาย คนก็ว่า เจ้า ท่าแนมช่วงกินข้าวนี่ว่าซั่นอันนี้แบบว่ามันยังแบบ จังได๋นมหยังจังซี่ มันก็ ยังบ่ปาน ใด เจอเพิ่นกินข้าวแล้วก็ คือสิบ่เวี ยด เว้าหั้นนะ
เป็นจังได๋ได้นวดเรื่อยแล้วเนาะ ตอนนี้ยังใหม่อยู่เนาะ โอ้มันยังบ่หลายปานใดเนาะ ปาเตอ สวรรค์ว่าเวียดเป็นจังไดก็
เอาไปได้ก็เต็ม
โอ้
บ่
เผา
อ้อม
มีแต่
เดียว
นะ เต็ม เพาะ
บ่าวเวียดเพิ่นเนาะส่วนหลายแบบตอนเพิ่นอยู่กรรม น่ะนะมีแต่บ่าว
เออ
นี่มันยัง
ขอ อนุญาตนำเพิ่นเอิ้นในขี่เท่าเนาะ
เวียดเพิ่น
เหนียว เลยนะ
ขี่เท่าคือเกียวนะคือเกียว
โอ
เหนียวตัวนั้นน่ะ
คือเท่าแห้ละ เหนียวนั่นนะ
โต
เหนียวแห้ง
อืม
เนื้อ นะ
นั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ขอ อนุญาตนำ เด้อเนาะ
ท่านเพิ่นก็บ่ให้ว่าให้ห่อแพน้อยแล้วจึงบ่ได้ตบบ่ได้ ซักนะ
เออ
แบบว่าตอนนั้นยัง ว่าเฮาถิ่มนะ
อ่า
ขอ อนุญาตเนาะ บางคนเพิ่นก็เอาอันหยังก็เศษผ้าถุงที่ว่าบ่ได้ใช้มา
เฮาฝังเลย
แม่น
ตัด
แม่น
นี่ตัดได้ซั่นได้
เออเพราะว่ามันยังเด็ก น้อย แบบคือของบาต้านี่ไว้แบบเพิ่นใหญ่ๆเนาะ
บ่แล้วก็ถิ่มไปเลยเด้
ใหญ่ๆ นะ
คักอยู่
ถ้าเจ้าอยากซักออก สบาย นะ เพอีหยังนะแบบมัน
เดี๋ยวนี้ก็ห่ออยู่
แพ หมอนหั้น นะ แม่
คือเพจ้องเพมอนนั่นนี่จะพูด น้ำใช่น่ะ สบาย ออก
เออ ไหลออกเลยบ่
แม่
สบายจังน่ะ
เออ
อ้าวเนาะ ฟังเบิ่งซั่น อันนี้ก็ขอบใจของแววตาเพิ่นหลายที่ว่าอยู่คือบ่เห็นผู้ใดมา ว่านะ
เออ เพราะว่านี่ก็บ่ได้มาเนาะเพราะว่ากี้ว่ามื้อนี้ว่าสิวิวขึ้นไปเฮือนน้องปลา สาวต้า เพิ่นแล้วว่า
โอ้ยสลบแล้วแดดแฮงปานนี้
ข่อย แล้วบ่ ไหวเนาะ มา แต่หาอยู่หากินพออยากนอนบาดนี่ห้วย
บ่เวียดเพิ่นอยากนอนแฮง
ได้อยู่ บ่อย่าลืมมุกมาต้อนหน่อยเด้อเนาะ
บ่ได้ กำลังหา ชื่อพัก บัว หอม สิใช้ พักหลายๆว่ะ
กำลังมาหาซื้อผักแล้วนี่นะนะ
เนี่ยมาเวเอาลกมาเพิ่มกว่า ส่วน
เอายัน เจ้าบ่มีอันนี้เลย
เอาเนาะ
อืม
ทำ
พักอีตู้
โอ้ผักอีตูพร้อม
อ๋อ
แม่น
จังหอมเนาะเครื่องเคียงมัน
ผักอีตูนี่มันปลูกไว้มันก็อยู่กูแล้วเดี๋ยวมันแดด ยังเหลือแต่รับมัน
แม่นบ่
ใส่ มุก เนาะ
มันแดดแฮงเนาะ
แม่น
กี่มุก
มันสิเห็น
พี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋ซะอันนอนหลับสบายอยู่บ่
กี่เห็น
รับสบาย อยู่ อะไร
เอ้ยตาแล้วก็เริ่มเป็นขอบนิดนึ งแล้ว
<laughs> เริ่มแล้วบ่
เพราะว่าตอนเว้นนี่บ่ปานใดแต่ตอนคืนเนี่ย
แบบมัน ถามว่า อดนอนบ่ มันแบบว่ามันก็ได้นอนอยู่แต่ว่าแบบว่ายามลูกให้แล้วแบบเฮาผวานะ แบบเฮาพูดผิดลูกพูดผิดลูกแล้วมันวินหัวไปเนี่ย เอาบ่ ได้ก็แบบ มันบ่คือแบบเฮาลุกตามใจเฮากูโก้เก้ลูกเด้ นี่บัดเอาบ่ได้ก็ตื่นยุบตื่นยุบเลยเด้ อ
ได้นอนอยู่บ่กลางคืนก็ได้ทั้งพ่อใหม่แม่ใหม่ อืม เออ สลึมสลึมแล้วเนาะ แบบเพิ่นให้ช่วงแบบจักโมงเป็นเวลาอยู่บ่
บ่ลางเทื่อก็ยามเพิ่น ก็ให้หรือว่าบิดคิง หรือว่าแบบเสียงดัง ตก ใจง่ายเลย มันมามันมักเฮาบาดนี้ คน กาย ทางงูๆนี่สิเดือดเลยทั้งนั้น
เออ โอ้ยเนาะแฮงแล้ว เพราะว่าหมาเพิ่นนี่เห่า เก่งเด้
มันมักตกใจเนาะแล้ว
มัก
อือ
ก็ผ้าไป ว่าห่อผ้าบ่ได้เพิ่นนั้นหลายๆ
ตกใจ
แม่น อยู่เพิ่นให้ ห่อ เอิกห่อข มองเนาะ
ว่า ใส่หลายๆแม่น แม่น
ห่อลายบัดขึ้นใส่บัดเหือ บัดหยาด ปับๆอยู่บาดนี้
ร้อนเนาะ
เพราะว่าเด็กน้อยน่ะเพิ่นบ่ฮ้อนเพิ่นเว้านะเพิ่นยังบ่ จักฮ้อนน่ะนะเพิ่นยังน้อยเพิ่นเว้านะ
เออ ทั้งจั่งใดน้องหวานแหววตะกี้เด้ค่ะแต่ยังน้อยเด้คือ กันบ่
คือกันนั่นแหล้ว
แต่
เออ
ห่อผ้าแบบ หนาๆนะ
ว่า บ่ค่อยสะดุ้งหรอกมันนะ ມາສະດຸ້ງຕອນໃຫຍ່ໆ.
ໃຫຍ່ນີ້ເນາະ.
ໃຫຍ່ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍບອກພາໄປເບິ່ງຍົນແລ່ນໜີເລີຍ.
ເພິ່ນຢ້ານສຽງຍົນເນາະ ຍົນໃຫຍ່.
ຜູ້ອາຍແລ້ວ ໄປເບິ່ງຍົນ ໂป๊ະປຶກດຶກ.
ຢ້ານເລີຍ.
ຕາຕີເລີຍ.
ຈັກຫຼານຊິຕົກຖຽງ ໂป๊ະ.
ຢ້ານຍົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້
ຫ່ານມາກໍຕື່ນໃຫ້ໄປນອນເນາະ.
ຫຼືວ່າເຄື່ອງບິນເນາະ.
ຢ້ານຍົນຢ້ານຫ່ານ.
ແມ່ນ ໄດ້ຍິນສຽງຫ່ານມາກໍລຸກແຕ່ນອນ ຜູ້ຜີແລ່ນມາຫາແມ່ເນາະ.
ອັນນີ້ກໍຕົກໃຈແຕ່ນ້ອຍຢູ່ ກໍພັງເບິ່ງຫັ້ນນະວ່າ ແຕ່ລະເດືອນມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດນະ.
ມີແຕ່ວ່າ
ນີ້
ແຕ່ລະເດືອນກໍປ່ຽນໄປເລື້ອຍໆ.
ນີ້ຫາກຳລັງມານອນເຮືອນສອງຄືນສາມຄືນ ມື້ນີ້
ຄືສາມີເພິ່ນຄອດໄດ້ປະມານມື້ສອງມື້ ສາວຕ້າເພິ່ນກະອັນນີ້ເລີຍເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຮຽບຮ້ອຍຄືກັນເລີຍ.
ສາມມື້.
ນີ້ແຫຼະ.
ລາວຄອດເມື່ອຄືນນີ້ເດີເດ້. ລາວຄອດເມື່ອຄືນນີ້ກໍສະແດງ
ເມື່ອຄືນນີ້ເປັນຖືກວັນທີຫຍັງວະມື້ນີ້ວະ?
ວັນທີ 2.
ທີ 2 ເນາະ.
ແຕ່ລາວຄອດແຕ່ວັນທີ 1 ຄືນນີ້ ທ່ຽງຄືນ.
ຕອນທ່ຽງຄືນເລີຍເນາະ.
ເອົ້າ ເຂົາອ້າຍເພິ່ນຄລິບກາງຄືນເດ້ນີ້. ແຕ່ວ່າຫາ
11 ໂມງ 50 12 ລະປ່ຽນມື້ໃໝ່.
ເພິ່ນບອກ ເພິ່ນບອກເວລາຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
50 ໂອ້ ອີກ 10 ອັນນາທີໜຶ່ງກໍພໍດີມື້ໃໝ່.
10 ນາທີຈຶ່ງຮອດວັນທີ 2 ຈະຮອດວັນທີ 3.
ເຮີ້ຍ
ເອົາວັນທີ 2 ວານນີ້.
11 ມັນກໍຕ້ອງ 12 ບ່າຍ 1 ຈຶ່ງເປັນມື້ໃໝ່.
ສະແດງວ່າຍັງອັນ ສະແດງວ່າຍັງຖືກມື້ວັນພຸດຢູ່.
ແມ່ນ ວັນພະຫັດ.
ວັນພະຫັດຢູ່ລູກຫຼານ.
ແມ່ນ ວັນແຂງ
ຍັງຖືກວັນພະຫັດຢູ່.
ລູກບ່າວຕ້າກັບວັນແຂງຄືກັນເນາະ ວັນອັງຄານ ເພິ່ນວ່າ
12 ໂມງ 50 ນາທີເລີຍເດ້ ຍັງອີກ 10 ນາທີ.
ອັນນີ້ເພິ່ນ 56 12 ໂມງຕອນເວັນ ອັນນັ້ນ 12 ໂມງກາງຄືນ.
ແມ່ນໆ ຖືວ່າຫ່າງກັນສອງມື້.
11 ເນາະ.
ສາມມື້ ມື້ທີສາມນະ ສາວຕ້າໄດ້ ລາວກໍຄອດບໍ່.
ເຫັນຄລິບບ່າວວຽດ ເຮີ ສາວຕ້າວ່າເຈັບທ້ອງ ຄິດວ່າເພິ່ນຊິບໍ່ໄດ້ງ່າຍປານນີ້ໃດເນາະ.
ງຸມເງີຍງຸມເງີຍຢູ່ FC ເພິ່ນເວົ້າຂ້ອຍຢູ່ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືພາລາວໄປ ຂ້ອຍລົດຄິດແທ້ມໍເຕີໄຊຫ້າງ ຂ້ອຍລົດ ເຈົ້າລົດຕົກລົດນີ້ກໍປານນັ້ນ.
ຢ້ານລູກແລ້ວ.
ເພິ່ນນີ້ກໍວ່າປວດຍັງບໍ່ແຮງຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍເລີຍຍັງບໍ່ຢາກໄປຫັ້ນນະ.
ໄປ ແຕ່ນ້ອງໄປຢືມລົດຢືມລາງທີ່ນັ້ນຍັງບໍ່ຍອມໄປ.
ເພິ່ນຢາກ ໜຶ່ງມາລາວຢາກໃຫ້ແບບມັນເຈັບແຮງໆ
ແບບເຈັບແຮງຫັ້ນນະ ກ່ອນຈຶ່ງໄປ ແບບບໍ່ຢາກຖ້າ ບໍ່ຢາກລໍຖ້າຫັ້ນນະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເວົ້າສູ່ຟັງ.
ໂອ້ ດັງເດ້ ນ້ອງມິນນີ້ເພິ່ນຕົກໃຈ.
ເພິ່ນວ່າແບບໄປຫັ້ນບໍ່ຢາກລໍຖ້າ.
ໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ວ່າແລ້ວກໍທັນໄດ້ເຫັນໜ້າຫຼານເລີຍເດ້ນີ້ ມາແລ້ວກໍໄດ້.
ແຕ່ວ່າເຂົ້າໄປພຸ້ນເລີຍ ຄືເຈົ້າຄືນາຍນີ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ແງ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແງ່ແລ້ວທາງນັ້ນ.
ຕື່ນແລ້ວພາລົດມາ.
ຜູ້ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍໄດ້ ອ້າຍຈິມมี่ເພິ່ນກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ
ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເວລານ້ອຍຂ້ອຍ ໃຜເກັ່ງແທ້ນີ້.
ຫາຍໃຈມັນຈົນອອກພຸ້ນນະ. ແມ່ນອນໄຫ້ກໍບໍ່ນັ້ນ ເພິ່ນຢາກນອນແຕ່ແທ້.
ຫຼືວ່າຢາກກິນນົມບໍ່? ເບິ່ງ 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 ໂອ້ໂຫ
ຢາກກິນຈິເດ້ຫະ.
ມາ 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 ມາ.
ບ່າວຕ້າອຸ້ມເປັນຢູ່ບໍ່ເດ້ ບ່າວຕ້ານີ້ເນາະ.
ພໍໄດ້ຢູ່.
ເອີ ພໍໄດ້ຢູ່ ໃຄຢູ່ຊັ້ນເນາະ.
ໂອ້ ມັນລຸຍຂຶ້ນເບິດ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມັນດື້ເດ້.
ຕາແພງອີ່ຫຼີ.
ເອົ້າ ໃຜມາແລ້ວບັດນີ້?
ເฮ้ຍ ອັນປ້າບານເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ມາຮອດບໍ່? ເລື່ອງ
ນີ້ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງ.
ເຂົາວ່າລາວມາກ່ອນເຮົາ ເອົ້າ ບັກດົນເດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຢ່າລາວໄປແວ່ຕະຫຼາດພຸ້ນຈັກແລ້ວ. ດຽວຊິມາອາບນ້ຳໃຫ້ຫຼານວ່າ. ຖ້າວ່າໄປອາບນ້ຳໃຫ້ຫຼານບໍ່? ແມ່ນ.
ຫຼານນ້ອຍບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ. ມື້ເຊົ້ານີ້ພໍດີເບິດ 697,000.
ຊື້ຫຍັງແດ່ນະ?
ເດ້ ເຄື່ອງປ້ຳນົມແດ່.
ເອີ ເພິ່ນໃຫ້ ຜູ້ທາງແມ່ເພິ່ນ ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍມາແລ້ວ.
ໃຫ້ກີ້ນີ້
ເອີ ມັນຕື່ນແລ້ວກໍອຸ້ມ
ກຶບ ໂອ້ ວ່າ 2 ຊົ່ວໂມງແລ້ວເດ້.
ມັນຊິຫຍ້ຳຫະ ເອີ ກາງເວັນລະໄຫ້ບໍ່ ກາງຄືນບໍ່ໄດ້ໄຫ້.
ມັນຍາມມັນຢາກແລ້ວກໍ
ຕາກໍຄືປຽກແທ້ບັດນີ້.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ລ້າງໜ້າຖົງເດ້.
ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ.
ອາບນ້ຳບໍ່ຊ່ວຍໜ້າໃຫ້.
ຢ້ານນ້ຳເຂົ້າຕາ.
ເອົາແພເຊັດເອົາບໍ່ ຫຼືເອົາຫຍັງສະປະ?
ຕອນລາວລູບແລ້ວກໍເຊັດນັ້ນແຫຼະ ວ່າອັນນີ້ບໍ່ຊ່ວຍໜ້າໃຫ້.
ແຄ່ນີ້ແຕ່ວ່ານົມແມ່ເພິ່ນມາແລ້ວ.
ເອີ ນົມແມ່ມາແລ້ວກໍໃຫ້ແມ່ໃຫ້ກິນແລ້ວ.
ປ້າ ຄຳຄືໄດ້ໃໝ່ນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ມີເລີຍບໍ່ຊະ?
ບໍ່ແລ້ວ ວ່າສອງມື້ສາມມື້ນົມມາແລ້ວມັນກໍຈະໄດ້ກິນແຫຼະ. ເອີ ຊິໄດ້ຄືບໍ່ເຫັນດູດບໍ່ຢາກ.
ຍັງບໍ່ໃຫ້
ໃຫ້ເພິ່ນແງ່
ໆ. ເອົ້າ ແຕ່ວ່ານົມແມ່ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີຫົວບາດນີ້.
ເອີ
ເອົາ ມັນຈະໄດ້ດູດເລື້ອຍເນາະ ມັນ
ຂ້ອຍເວົ້າແຊວຢູ່ ມັນຫຍັງບັດໃຫຍ່ກໍໃຫຍ່ຂຶ້ນບາດດຽວ ບາດໝາກພ້າວຫ້າວວ່າ ມັນບໍ່ມີຫົວ.
ນົມຍັງບໍ່ມີຂວດ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດູດເລື້ອຍ.
ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນນົມຊົງບໍ່ ຫຼືວ່ານົມແມ່ເພິ່ນເອງນີ້?
ບໍ່ ອັນນີ້ນົມຊົງ.
ນົມຊົງເອົາ.
ເອົາຫຍັງ ເອົາຫຍັງ.
ໂອ້ ດູດເກັ່ງຢູ່ຊັ້ນເນາະ.
ກັບ FC ເພິ່ນກໍບໍ່ຄ່ອຍແນະນຳມາໃຫ້ໃສ່ອັນຜ້າອ້ອມອັນນີ້ປານໃດ ໃຫ້ໃສ່ຜ້າອ້ອມໄປໂລດພຸ້ນ. ແບບຍັງນ້ອຍເດ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຟ້າວໃສ່ແພມເພີດ.
ບໍ່ແລ້ວ
ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໃສ່ໄດ໋ ມັນເປັນຜື່ນຫັ້ນນະ ເຮົາຍັງນ້ອຍ.
ຕ້ອງຜ້າອ້ອມໄດ໋.
ເປັນຜື່ນກໍມັນອຳບໍ່ ລາວມັນອຳ ແລ້ວກໍເຮົາກໍອັນນັ້ນນະ ຜະລາຍເຮົາ.
ອັນນີ້ຫຼຸດຂຶ້ນຫຼຸດລົງ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຢາກໃຫ້ມັນກິນ.
ບໍ່ ອັນກັບຜ້າອ້ອມເພິ່ນນະ ຫຼຸດຂຶ້ນຫຼຸດລົງຢູ່.
ບາດນີ້ ເອົ້າ ດູຖືກວິທີແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ສາມີມັນໄປໃສນີ້?
ເພິ່ນຢູ່ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ ເຫັນເພິ່ນ
ໄປອາບນ້ຳ.
ອາບນ້ຳກາງເວັນ ມື້ໜຶ່ງສາມເທື່ອອາບ ຕອນທ່ຽງ.
ເອີ
ອັນນີ້ກໍຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງອາບໃຫ້ມັນ.
12 ໂມງບໍ່ເພິ່ນອາບ ຈັກໂມງເພິ່ນອາບຕອນທ່ຽງ?
ຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງອາບໃຫ້ ອັນນີ້
ເອີ ນີ້ກໍລໍຖ້າເພິ່ນຕື່ນນີ້ແຫຼະ ກິນແລ້ວຈັກໜ້ອຍກໍອາບເລີຍ.
ທາງສາມີ
ທາງສາມີເພິ່ນ
ເພິ່ນໂຍກນີ້. ຮະ?
ຕອນທ່ຽງນະເພິ່ນອາບຈັກໂມງ?
ຈັກ ບໍ່ໄດ້ມີກຳນົດ ບໍ່ໄດ້ອາບແລ້ວກໍອາບ.
ຕອນເຊົ້າມາກໍອາບແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ 5 ໂມງ ຕອນທ່ຽງກໍ 12 ໂມງ ໃຫ້ແບບຕົງເວລາຄູ່ມື້ຫັ້ນນະ ຄັນວ່າແບບນັ້ນກະ
ທາງສາວັນແນະນຳເນາະ ເພິ່ນເປັນແມ່ເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນ ອັນນີ້ແມ່ໃໝ່.
ຕອນແລງມາກໍ 4 ໂມງແລ້ວ ເພິ່ນໃຫ້ອາບໂລດ.
ອັນນີ້ມັນໄດ້ມີຜູ້ໃດແບບຄອຍນີ້ເນາະ.
ບໍ່ຄ່ອຍຈັກວ່າແຕ່ລະຄົນກະ
ໂອ້ຍ ແມ່ເພື່ອນແລ້ວກໍເບິ່ງວ່າລູກໃຫຍ່ເບິດແຫຼະ.
ຈົນລືມໝົດແລ້ວລາວກະເນາະ.
ວ້າ 20 ກວ່າປີພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ບາຍເດັກນ້ອຍ.
ສາມີກັບລູກຫຼ້າວ່າເນາະ.
ຂະໜາດສາມີຍັງ 22 ປີເລີຍ ລູກຫຼ້າກໍໄດ້.
ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທາງນ້ອຍເພິ່ນກໍປະມານ ໃຫ້ອາບ
ລາວອາບນ້ຳຈົນບໍ່ເປັນແລ້ວ ນ້ອຍໆສາມຄົນອາບໃຫ້.
ເອີ <laughs> ຈະພໍແລ້ວສາ ຈັ່ງແມ່ໃຫຍ່ທາງນັ້ນເພິ່ນມາອາບໃຫ້ເນາະ.
ແຕ່ຫໍ່ຜ້ານີ້ຂ້ອຍໄດ້ເປັນຄົນຫໍ່.
ເອີ ໃຜກໍບໍ່ ແບບວ່າແລ້ວກໍທັງແມ່ເຖົ້າບ່າວຕ້າເພິ່ນກໍແບບໄດ້ດົນແລ້ວ ເພິ່ນກໍລືມໝົດແລ້ວເນາະ. ບໍ່ໄດ້ອຸ້ມເດັກນ້ອຍ
ແລ້ວ 20 ປີ 22 ປີ.
ໜຶ່ງມາເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ອຸ້ມເດັກນ້ອຍແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ.
ທັງທຳນາບັດຍັງວ່າມີເດັກນ້ອຍແບບວ່າເລື້ອຍໆ.
ແມ່ນ.
ນີ້ວ່າບໍ່ມີເດັກນ້ອຍ.
ມີຫຍັງເນາະ? ໂອ້ ອັນນີ້ນະ ອັນຜ້າຖົງ ໂອ້ ລອດຕະລີ
ວ້ານີ້.
ເອົາ ຄືໄປຊື້ 56 ຄັນຂາຍມັນວ່າ 56 ເນາະ.
ບໍ່ມີ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນບໍ່ຄື
17 ນີ້ເດ້ນີ້ເນຍ ງວດທີ 17
ເດີ ມື້ວານນີ້ນະ ຂ້ອຍຝັນຂ້າງໃນເດ້.
ອອກ 17 ຢູ່ເດ້.
ຝັນວ່າຈັ່ງໃດ?
ຝັນວ່າກຳລັງຊິຈົດເອົາເລກແນ່ນອນຂ້າງນີ້ ແມ່ເພິ່ນປຸກຂ້ອຍກໍເລີຍຕື່ນ.
ໂຕ
ຈຶ່ງໄດ້ວ່າເລກກະປູວ່າຊັ້ນ ເລີຍໄປຊື້ເລກກະປູອະ.
ອັນທາງອີ່ແມ່ວ່າຢູ່ໃດ ເພິ່ນຊື້ຄັ້ງນີ້ ເພິ່ນບອກເຂົາ ເພິ່ນວ່າບໍ່ທັນ ເພິ່ນວ່າສົ່ງແມ່ແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ຝັນວ່າແຊ່ລູກໃສ່ນ້ຳແຂງ ສາມສີ່ຄົນນີ້ແຫຼະ ແຊ່ລູກໃສ່ນ້ຳແຂງ ບິແຫຼນຳແລ້ວກໍມີ.
ເອີ
ນ້ຳແຂງກໍມີ ຕົກໃຈເບິດເລີຍ.
ຕື່ນມາເພິ່ນຍັງແງ່ໆຢູ່ບໍ່?
ຜູ້ແຂງກໍມີ ຜູ້ບໍ່ແຂງກໍມີ. <laughs> ບໍ່ຄັກແລ້ວ.
ຝັນສະມະປິ ຜູ້ເປັນພໍ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ໂຢ ສະເດືອດນອນສະເດືອດແລ້ວ ບັດຄວາມເປັນຈິງລົດເຮືອຊັດໄຟຟ້າກໍມາຄືນີ້ນະ.
ໂອ້
ໂອ້ ເລີຍວ່າ ຮ້ອນກໍຮ້ອນ.
ເລີ່ມກຸມຕາດຳແລ້ວລະ ທາງເປັນພໍ່ເພິ່ນກໍໄດ້.
ເອີ ຈົນເຫຼືອງ ເຫຼືອງນະ.
ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ ຢູ່ແຕ່ບ່ອນເກົ່າແລ້ວເມື່ອຍ
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອົດຢູ່ອົດນອນເນາະ.
ເມື່ອຍນະ.
ໜຶ່ງມາກໍເຮົາອົດນອນໄດ້ເດ້.
ອົດຫຼັບອົດນອນ.
ຄືໄຫ້ເກັ່ງແທ້ບໍ່ຫຼານເອີຍ ບໍ່ ຄືໃຫ້ພໍ່ແມ່ນອນເຕັມອີ່ມແດ່ເຮີ. ໂອ້ຍເນາະ.
ນອນກິນເສີຍ.
ຈຸບຸຈຸບຸ
ເລີ່ມແລ້ວບັດ ເລີ່ມຂຶ້ນຟົດຂຶ້ນຫຍັງແລ້ວບັດ. ໂອ້ ຂີ້ຕາເລີ່ມເຕັມ.
ແມ່ນແບບຜ້າພີນະ ຜ້າຢອກຜ້າເຢັນນີ້ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຊັດໜ້າເດັກນ້ອຍເດີ ເພາະວ່າຢ້ານມັນແພ້ເດ້. ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຊັດໜ້າເຊັດຕາ.
ເຊັດແຕ່ກົດ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ໄດ້ບຸນທັງແມ່ເພິ່ນກັນເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີ. ອົດຢູ່ອົດນອນທັງພໍ່ທັງແມ່ໃໝ່ກໍໄດ້.
ເວລາເຂົ້າການ
ເຖິງເວລາເຂົ້າການແລ້ວບໍ່?
ເອີ ບາດນີ້ໝູບແລ້ວບາດນີ້ ສາຍໝູບແລ້ວບາດນີ້. ຮະ ແຜ່ນຫ້ອງນະ.
ວັນນີ້ໄດ້ໂຮມແລ້ວເນາະ.
ໂຮມແລ້ວນະ.
ຕອນແລກຄືວ່າອັນ ຈັກມື້ຊະເຮົາຍ່າງໄຟໄວ້ຍ່າງບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ເພິ່ນຢູ່ຢາເຢັນ.
ເອີ ເພິ່ນຢູ່ຢາເຢັນ ນຶກວ່າຢູ່ຮ້ອນ. ຢູ່ຢາເຢັນກັບຢູ່ອັນນັ້ນ ອັນໃດອັນນັ້ນກວ່າກັນສາວັນ?
ກະບໍ່ແພ້ ຢູ່ໄຟແຫຼະດີກວ່າ.
ບໍ່ ໝາຍເຖິງວ່າເຫິງກວ່າກັນຫັ້ນນະ.
ຢູ່ນັ້ນ ແລ້ວແຕ່ເຮົາຊິຢາກຢູ່ເນາະ. ແລ້ວແຕ່ເຮົາຊິຢູ່. ບາງຄົນກະເປັນເດືອນກະມີ. ເພາະວ່າ
ດູດເກັ່ງຢູ່ເນາະ ກິນດົນຢູ່ເດ້.
ດົນຈະວ່າເຂົ້າວິດອີ່ຫຼີໄດ໋. ແຕ່ວ່າເຮັດຈະດູຈະລີນ້ຳປາກນີ້ເຮັດຄືບໍ່ຢາກ.
2 มื้อ
อุ้มเลย
ຕີນນ້ອຍ ຕີນນ້ອຍ.
ຕື່ນຂຶ້ນມາກິນແລ້ວກໍກິນແລ້ວກໍໄປນອນ.
ຄືເປັນພົດ.
ແຂ້ງນ້ອຍ ແຂ້ງນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເລີ່ມແລ້ວບາດນີ້.
ເລີ່ມພົດຂຶ້ນແລ້ວບາດນີ້.
ເລີ່ມແລ້ວ.
ເຫັນລູກອັນເອື້ອຍຈ້າເພິ່ນເນາະ.
ມັນຄືວ່າຕຸ່ມນີ້ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ແຕ່ວ່າຍຸງ ແຕ່ວ່າຍຸງຄົບ.
ຍຸງກັດບໍ່ຈັກ.
ໜ້ານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຊ່ວຍ.
ປາກມັນແກ້ມມັນໃຕ້ນີ້.
ໜ້າຕິແດງໆນະ.
ແຕ່ວ່າຍຸງຄົບເພິ່ນບໍ່ຈັກ.
ແມ່ນ.
ຍຸງລະຄົບບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນດອກ ຕັ້ງມັນຜືດ ມັນຊິເປັນຜືດໄດ້ຕິເນາະ.
ແມ່ນຢູ່ເນາະ ມັນເນື້ອມັນອ່ອນເດ້.
ເດັກນ້ອຍ. ຄືນນີ້ກໍໄປພາມາຢູ່ ບໍ່
ໂຕ ຍິງຮ້ອນຕິ.
ໃຫ້ໄດ້ປິດ.
ຢູ່ໜ້າບໍ່ໄດ້ຮັບເດ້.
ຜູ້ທາງແມ່ເພິ່ນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າອັນ ເຂົ້າການເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍ.
ເອົ້າ ພັກຜ່ອນທ້ອງຍຸບແລ້ວລຸກອາບນ້ຳເດີບາດນີ້ເດີ ແມ່ໃຫຍ່ມາອາບໃຫ້.
ໃຜກໍບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ ບໍ່ອາບບໍ່ເປັນໃດ.
ບໍ່ໄດ້ລູບຮອດໜ້າຮອດໃນເລີຍ.
ໜ້າບໍ່ໄດ້ລ້າງຕັ້ງແຕ່ມື້ວານ ຮູ້ຈັກ.
ຢ້ານແຕ່ນ້ຳເຂົ້າຫູເພິ່ນ.
ຄ່ອຍເຊັດມືປຽກລູບເອົາບໍ່?
ໃຫ້ຖືກຫົວເດີ ເປັນຫວັດເລີຍ. ນ້ຳມູກຍ້ອຍນະ.
ຫຼັບແລ້ວບໍ່ບາດນີ້?
ຍັງ ຍັງທຳທ່າເດີ. ແມ່ກະໂຕນັ້ນຫຼຸດລົງມາເບິດລະ ບັດຫົວສູງຂຶ້ນສູງຂຶ້ນລະ.
ຂ້ອຍກໍວ່າຢູ່ ເຈົ້າກໍຫໍ່ແພຊັ້ນ.
ຕີນນ້ອຍ.
ແມ່ຫໍ່ເທົ່າໃດນີ້ ແຂງນ້ອຍ ຜ້າອ້ອມນີ້ກາຍຫົວຕະຫຼອດນະນາ.
ແຕ່ມັນຫຼຸດເດ້ຫັ້ນ ຫຼຸດລົງເດ້ຫະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າເຮັດຜ້າອ້ອມກາຍຫົວເດ້ເນາະ.
ຫຼຸດ ຕະກີ້ກໍພຸ້ນແລ້ວ ຄໍພຸ້ນແຫຼະ ບືນເດ້ ບືນ. ນີ້ຜົນງານນີ້ກໍເຫຼືອງເຮີຢູ່.
ແພ້ນ້ອຍແພ້ໃຫຍ່.
ແຕ່ລະມື້ນີ້ຈັກເທື່ອບໍ່ຕາ?
ແຕ່ລະມື້ນີ້ປະມານສາມສີ່ ບາງເທື່ອກໍຕອນເວັນນີ້ສອງເທື່ອເດ້ ຕອນຄືນສອງເທື່ອ.
ບັດພໍໃຫຍ່ຂຶ້ນແຮງບໍ່ຢາກເວົ້າແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເດ້.
ກາງຄືນກໍປ່ຽນຄິວກັນ ຄືນຂອງບໍ່ຕານະບ່າຍໂມງ.
ເອົາ ແມ່ເພິ່ນຫຼັບ ແມ່ເພິ່ນຫຼັບ ໃຫ້ຍໍຄົນດຽວຄ່ອຍ.
4 ໂມງ. ປ່ຽນຄິວກັນ.
ປ່ຽນຄິວກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
3 ໂມງ ເຮັດຜູ້ດຽວຄືກັນເນາະ.
ແຕ່ລະຄົນຕ້ອງປ່ຽນຄິວກັນນອນ.
ວັນນີ້ເດືອນ ຊ່ວງບ່າຍເດ້ ເພິ່ນນອນຊ່ວງເຊົ້າ.
ແນ່
ໂຕແນ່ ຈູເອິງແທ້ເນາະ ເຮັດຕູຢູ່ແນ່ ຜູ້ທາງອ້າຍເພິ່ນກະ ຈິມมี่ເພິ່ນກະຜູ້
<laughs> ມາລໍແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ເອີ ຢ່າໃຫ້ເຂົ້າໄດ້.
ອອກເດີ ຈິມมี่ ອອກໄປ ເຫັບມັນຫຼາຍກວ່າ.
ໂອ້ຍເນາະ ບາງເທື່ອລົດມັນໄຕ່ມາແຖວນີ້ເດ້ເນາະ.
ຈິມมี่
ຄັນເພິ່ນໄດ້ນອນແລ້ວ ແລ້ວກໍໄລ່ເພິ່ນຊິອອກໄດ້ ເພິ່ນໄດ້ນອນ ນອນເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ເຫັນບໍ່ຕາມາສົ່ງຄລິບໃຫ້ເບິ່ງ ໂອ້ ເປັນຕາແພງແຮງອີ່ຫຼີວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າເຫັນແລ້ວບໍ່ ລູກອັນຜູ້ເພິ່ນເອົາມາຫຼິ້ນມື້ເຊົ້ານີ້ນະ 4 ເດືອນ ແຂ້ງຂາທໍ່ເທົ່ານີ້ ໃຫຍ່ແລ້ວ ອໍ ເທົ່າວ່າ
ອ້ວນຕະປຸຍຢູ່ຕິ.
4 ເດືອນກວ່າຄົນປີໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ບັດຜົມເພິ່ນນະ ພັດເປັນຄົນຜົມຫຼາຍເນາະ ເວົ້າເກີດມາກໍໄດ້ ບາງຄົນພັດ
ຕາປຽກຊິໄດ້ແນວພໍ່ຢູ່ນີ້. ຖ້າແມ່ວ່າບໍ່ຕາຄັກແລ້ວ ເບິດຕົ້ນມະເຂືອຕັ້ງໃດຈຶ່ງຕື່ນນອນ ຈັ່ງມືນຕາໄດ້.
ເດັກນ້ອຍຄາວຕະກີ້ເວົ້າໄປຊັ້ນເດ້ ໃຫຍ່ແລ້ວກໍຍັງເຮັດຕາປຽກຫູຢື້ຕິດກັນຢູ່ <laughs> ຕື່ນນອນມາ.
ມັນກໍຫຍອກແຫຼະ.
ຊ່ວງແລກຈະແບບວ່າເພິ່ນແບບຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ນອນຊີ້.
ແຕ່ວ່າບໍ່ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ນອນ ນອນແລ້ວກໍເທົ່າມັນບິດຄີງເຫັນນະ ບິດຄີງກໍເອົາແລ້ວບາດເຮັດຕາເດືອກໃສ່.
ສ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນຄັກເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍັງແລ້ວ ຍັງບໍ່ເຫັນເລີຍແລ້ວ.
ມືນຕາຢູ່ຫາກບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນວ່າ ບັດຮູ້ຈັກຫຍອກຫົວແອແອແຫຼະ.
ມັນຍັງຕິດສົບດຳໆນະ.
ໄປຫາຢິກ
ເນາະ ຂີງວັນບໍ່ນີ້?
ໄປຂີງວັນແຕ່ນ້ອຍ.
ເຮັດມັນຊິດ່າພໍ່ເນາະ.
ຍັງບໍ່ກ້າດົມເພິ່ນ.
ຢ້ານໜວດແທງບໍ່?
ເປັນຜື່ນນີ້ແຫຼະ.
ນອນເນາະ ພໍແລ້ວບາດນີ້ ທຳນຽນເລີຍ.
ນັ້ນນະ ໜ້າບິດໜ້າອີກຂ້າງນະ.
ຄືຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ຄືແລ້ວຜູ້ບາດຂາໄປຄີງພຸ້ນ.
ໄປຄີງມາໜຶ່ງຜ້າອ້ອມຍ້າຍໄປເບິດ.
ໂອ້ ຖ້ານົກກະຮຽນກິນນ້ຳເດ້.
ຄືຕົວກຸ້ງ.
ເອົາເລີຍ ແຊບໆ ທາງນີ້ເຊີນກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ແໝ ມືນຕາກໍບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ຕາປຽກ.
ແໝ ບາດນີ້ ກຳເວນບາດນີ້ ຈະ
ນອນຄັກແລ້ວບໍ່?
ເອີ ລາວໄປຕື່ນແລ້ວຫວາ?
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຫຼັບເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ອຸ້ມເປັນແລ້ວຕິບາດນີ້.
ໄດ້ຢູ່.
ແລກມື້ນັ້ນເພິ່ນວ່າບໍ່ກ້າຮອດອຸ້ມ ເພິ່ນຢ້ານເຈັບວ່າຊັ້ນເນາະ.
ເອີຍ
ຢ້ານລູກເຈັບ ບັດນີ້ກໍຈຳເປັນແລ້ວ.
ເດັກນ້ອຍ
ເນາະ.
ສາທຸ.
ມັນນີ້ຫຼຸດລົງເບິດເລີຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນພໍບໍ່ນຶກວ່າເອົາກະແປ້ງໃສ່ເດ້.
ຈັບແຮງຫຼາຍ.
ບໍ່ໄດ້ຈັບແຮງ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ ຕີນນີ້ໄດ້ແນວພໍເລີຍນີ້ນະ ຍາວກວ່າເນື້ອ ເຫຼືອຍັງບໍ່ຫຼຸດບໍ່?
ຕິ ວ້າຍ ແຕ່ຄືຕີນເຮົາເລີຍແຫຼະນີ້ນະ.
ອັນນີ້ໄດ ອັນນະ ຍາວກວ່າໂດຍຢູ່.
ເອີ ໜ້າຈະເບິ່ງແດ່ຫະ. ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່ຊື່ເດ້ນີ້.
ບໍ່ໄຫວ.
ມັນຈິແບບຄ້າຍສ່ຳເຮົາ ແຕ່ຄືຊິບໍ່ຍາວສ່ຳເຮົາດອກ.
ໄປ ໂດຍຊິນອນຂ້າງໃດເນາະບາດນີ້. ເອີ ເອົາ ອີກຂ້າງນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນສ່ວນຫຼາຍໃຫ້ນອນ
ເປັນແພງ. ໂຕເບສົບອີກບາດນີ້.
ຢາກໄຫ້ອະຈ້ະ.
ໜ້າແດງຮຸນໆບາດນີ້.
ບໍ່ແມ່ນເບັງຂີ້ຈັກ. ບໍ່ໄຫວເດ້ ກຳລັງຈະກິນເຂົ້ານີ້.
ງານເຂົ້າອີກແລ້ວບໍ່?
ເອົາ ຢູ່ກັບແມ່ຖ້າເດີ ໄປ ພາກັນອອກກິນເຂົ້າກ່ອນ. ຫຶ?
ເຂົາຍັງຖ່າຍຄລິບຢູ່ ຍັງເປີດນະ.
ເອີ ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຍາກດອກ ກະດຶມກະດຶມກະດຶມ. ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນີ້ແຮງຢ້ານແຕ່ຫຼານເຈັບ.
ລາວແບບລາວແພງໃດ ແພງ
ແຮງຢ້ານແຕ່ເຈັບ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນ
ລາວແພງແຮງ.
ເປັນຈັ່ງໃດຊັ້ນ?
ຖ້າອາບນ້ຳໃຫ້ນີ້ໂອ້ຍເນາະ ຈັບຜູ້ດຽວນີ້.
ສາມຄົນເລີຍຢູ່.
ສາມຄົນລະອາບແລ້ວຄັກຢູ່.
ບໍ່ ບາຍຫັ້ນບາຍນີ້ ໄປມາໄດ້ແຕ່ນັ່ງເບິ່ງຂ້ອຍ.
ນ້ອຍຫຼາຍກໍຈັກຄວາມເຮັດເນາະ ພໍດີໃຫຍ່ເຕີບ.
ເອົາໄປມານະ ຫຼາຍຄົນນະ ແຮງເປັນຕາເຈັບ ແບບວ່າມັນຈັກແບບໃດນະ.
ຢູ່ຈັກຄວາມເຮັດແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຜູ້ເຮັດບໍ່ເປັນວ່າບໍ່ຊ່ອຍກັນບໍ່ໄດ້ເດ້ບັດນີ້ ຢ້ານຫຼູດມື.
ຫຼູດຈຸ້ມລົງເລີຍ ແລ້ວສາດເລີຍ.
ເປັນຕາສອງຊັ້ນແຕ່ນ້ອຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ໂອ້
ໄປໃສ ໄປເກັບບໍ່ມື້ວານ?
ອີພີ ອີພີ
ເປັນຕາສອງຊັ້ນແຕ່ນ້ອຍອີ່ຫຼີວະ ເປັນຫ້ອງເລີຍ.
ເອີ ໂອ້ຍ ສຽງດັກໆຢູ່ພຸ້ນ. ເອົ້າ
ຜູ້ສາວ ໄດ້ລູກສາວ. ເພິ່ນວ່າຄົນເກີດວັນອັງຄານ FC ເພິ່ນເມັ້ນມາວ່າເປັນຄົນສະຫຼຽວສະຫຼາດວ່າ.
ແມ່ນບໍ່?
ຫາເງິນຫາຄຳເກັ່ງວ່າ.
ປີນີ້ໄດ້ແນວແມ່ ປີນີ້ ແມ່ປີມະໂລງ.
ປີມັງກອນເນາະ.
ວັນນີ້ໄດ້ແນວພໍ່.
ທັງແມ່ທັງພໍ່ນຳກັນເລີຍຊັ້ນ.
ແມ່ນ ລວມກັນ.
ເດືອນເດ້ຊະ?
ເດືອນນີ້
ຂອງລູກບໍ່?
ບໍ່ ເດືອນນີ້ແມ່ບັດເດືອນ 7 ຂ້ອຍບັດເດືອນ 1.
ເດືອນນີ້ແບ່ງໃຫ້ລູກຊະ.
ແມ່ນ ເດືອນ ຖ້າວ່າໄດ້ເດືອນລາວນີ້ ເພິ່ນນີ້ເດືອນ 4 ເພິ່ນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຖ້າວ່າເດືອນອັນນີ້ເຮົານີ້ຍັງ
ຕົກເດືອນ
ເດືອນສາກົນນະ ເດືອນ 4.
ໂອ້ ເດືອນ 4 ເດືອນ 5.
ເດືອນ 5 ລາວ.
ເດືອນ 5 ແຕ່
ເລກມື້ວານນີ້ກໍອອກເລກເຈົ້າແລ້ວອີຫຼານເອີຍ.
ດຽວຍະ ມືກ້ອງເພິ່ນຫຼາຍຢູ່ ຈຳບໍ່ຈື່ເຂົ້າໂລດໃນຄລິບນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍ ສະບາຍ ຊຸມື້ນີ້ບໍ່ຄືແຕ່ກີ້ ຖາມໄປຮູ້ເລີຍ.
ແມ່ນເວີຍ ແຕ່ວ່າຄືບ່າວຕ້າເວົ້າແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າໂມງແພດເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນກໍວ່າ 56 ນາທີ.
ອັນໂມງບໍ່ຈິດນີ້ຢາກອັນນັ້ນກ່ອນໝູ່ເດີ.
ຈັກໄວບໍ່ ຫຼືວ່າ
ໂມງອັນໂມງນຳແຂນເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ອ້າຍ ແມ່ນແຂນໄປຢູ່ ຈັກເບິ່ງໂມງເປັນຢູ່ບໍ່ ຍັງຄືບ່າວຕ້ານີ້ ຕອນແຂນນີ້ໄປບິດ ໂອ້ຍ ຖືໄປຫຍັງອັນນີ້ວ່າໄດ້ເບິ່ງໂທລະສັບຄືເກົ່າ.
ອັນນີ້ຄືກັນແລ້ວນີ້ ແຂນໂມງຊື່ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳອີແມ່ເດ້ ລາວຮູ້ໄດ້ອີແມ່.
ເອີ ເອົາ ນອນເດີ ໄປ ພໍ່ພາກັນອອກກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ.
ບາຍບາຍ. ນາງຜົມດົກເອີຍ ນອນ ຜົມດົກຜົມດຳ.
ເອີ ຢ້ານດຽວ
ຢ້ານງານເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວຈ້ະ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍພໍດີແຫຼະ ຈັ່ງມາຈວດໃຫ້ເລີຍ.
ເອີຍ ຕາໃສມອງໆແທ້.
ໂອ້
ເພິ່ນເພາະເນາະ ເດັກນ້ອຍເນາະ ເກີດໃໝ່.
ນ້ຳຕີນນະ ມັນເຫັນເປັນ
ເອົາ ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ຄຸຍນ້ຳນົມພຸ້ນແຫຼະ. ປະມານ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນຈະມາເບິ່ງບາດນີ້
ອ້ວນຕະປຸຍອີກໄດ້ບາດນີ້.
ໂອ້ຍ ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ ໜັກຄຶກ
ແຂ້ງເປັນແຂ້ງ ຂາເປັນຂາວ່າ.
ດີ້ນດາວດາວ.
ສາມີລາວແຮ່ງເປັນຄົນອັນລ້ຽງອັນດີຊ້ຳເນາະ ຂະໜາດໝາລາວ ປ້າ ຍັງອ້ວນໃຫ້ກວ່າສັງ.
ໄປຈັບໄປຜູກ ດຽວມັນຄົບແຕ່ຄົນນັ້ນກໍໄດ້.
ຄຳວ່າຄົນເປັນລູກແຮ່ງຄັກແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ປ້າ ຕະປຸຍແທ້ນີ້ເນາະ.
4 ເດືອນປະງາງຢູ່ ຄົນສີ່
ຊ່ຳຢູ່ຊ່ຳປີໜຶ່ງເນາະ.
ຊ່ຳນ້ອງຫວານແວວເພິ່ນເດ້.
ເວົ້າຫວານແວວບໍ່ໄດ້ຊ່ຳຜູ້ນີ້ນະ.
ຜູ້ນີ້ອວບກວ່າວ່າເນາະ ນັ້ນຍືດແລ້ວ.
ຄຶກຄັບ ຂຶ້ນຄັບ ກຶບບຶ້ນບຶ້ນບຶ້ນຢູ່.
ແຂ້ງເພິ່ນນະຕິ ຕະປຸຍຢູ່.
ໜັກຂະໜາດເອົາຢູ່. ໄປ ອອກກິນເຂົ້າໄດ້ຈັກນາທີໄດ້ຂອງເຈົ້າ.
ໃຫຍ່ໃຫ້ທັນເດີຫຼານເດີ.
ຢູ່ແມ່ຖ້າເດີ.
ເຂົ້າການທັງແມ່ທັງລູກບາດນີ້.
ກິນເຂົ້າກ່ອນໄດ໋ ຊິມາໂຈ້ໝາກອຶກໍໄດ້ເນາະ.
ຊິໂຈ້ໝາກອຶໃຫ້ພໍ່ກ່ອນບໍ່? ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມີເພິ່ນກໍສູ້ທົນຕໍ່ໄປ.
ນີ້ນະ ວ່າຢູ່ຫາວຽກມາໃຫ້ອີກແລ້ວນີ້ ທົບໜຶ່ງ.
ຖ້າໃຊ້ແບບເພິ່ນໃຫຍ່ເດ້.
ຫຼາຍແຕ່ຍັງດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍນາທີເຕີບແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ ແມ່ນ ທາງສາມີເພິ່ນກະຈັ່ງໃດ ເພິ່ນຄະລຳຫຍັງແດ່ຊະ?
ຊິຈົບຄລິບເລີຍບໍ່?
ກິນຫຍັງແດ່ໄດ້ຊະສາມີເພິ່ນ?
ຊ່ວງນີ້ກິນເຫັນກິນແຕ່ໄກ່ນະ.
ໂອ້ ກິນແຕ່ໄກ່
ໄກ່ກັບປານະ ຖ້າວ່າມີກໍໄດ້.
ປາຂາວນີ້.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າປານົກ ປານິນ ປາດຸກ ປາຫຍັງ ບັດມັນເປັນປາລ້ຽງຊີ້ນະ ເຮົາຕ້ອງກິນປາທຳມະຊາດເຮົາກ່ອນ.
ເນາະ.
ແຕ່ວ່າ ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍເນາະ ເອົາເນາະ ສະບາຍດີ ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກັນ ທາງນີ້ເພິ່ນກໍເອີ້ນກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເດ້ນະ?
ກິນເຂົ້າບັດນີ້
ສອງດອງເພິ່ນ ໂດຍ ໄປ ກິນເຂົ້າກັບປານິນ ໃຫຍ່ແທ້ນີ້
ກິນເຂົ້ານຳເດີ. ປາໃຫຍ່ ປາໃຫຍ່ ຂອງບ່າວແສນເອົາມາຕ້ອນ.
ໂອ້
ປາໃຫຍ່ ແກງໜໍ່ໄມ້
ນີ້ນະ.
ເອົາເນາະ ໃຫ້ກະຊິຈົບຄລິບລ້າງມືກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ຕົວລະແສນເດ້.
ໃສ່ເສົາອັນວັນບໍ່ບຽດໄປໃສຊະ?
ເພິ່ນໄປເກັບຜັກ
ເກັບຜັກ ຜູ້ໄລ່ໄປເກັບຜັກ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດສາວແວວກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນມາຮັບຊົມຮັບຟັງຄລິບໃຫ້ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມທາງຫຼານນ້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະ ໂອ້ ທາງແມ່ເພິ່ນກະເນາະ ກັບພໍ່ເພິ່ນກະ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ລູກນ້ອຍກໍໄດ້. ພໍ່ຕາກໍຄືຍັງດົນຢູ່ດອກ ເພື່ອຊິໄດ້ອອກໄປຂ້າງນອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍເຮັດວຽກນຳເຮືອນເພິ່ນເນາະ ຫຼືວ່າຊ່ອຍລ້ຽງລູກຊ່ອຍເມຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃນຄລິບນີ້ຈະຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ ຂໍກາບຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ບາຍບາຍ.